เดี๋ยวเราไปดูห้างแคทวันกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูเดินดูห้างแคทวันกัน เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรูดได้แม่นบ่ครับอยู่นี่
ใช่ได้ค่ะ
รูดได้นะครับคุณผู้ชม
ฝั่งนู้นนะคะ
ฝั่งโน้นใช่ไหมถามดู <laughs> พอดีไม่เคยเข้าก็เลยลองเข้ามาดู บรรยากาศในห้างแคทวัน แคทวันสาขาราษีไศลนะครับมีของเยอะทีเดียวครับติดแอร์นะครับ เดี๋ยวลองไปดูของสดดู ก็มีผักสดเยอะทีเดียวนะครับมีอาหาร มีของกินของใช้เยอะมากครับที่นี่ที่ห้างแคทวัน อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ บรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับของ ห้างแคทวันราษีไศลนะครับนี่ครับ ตรงนั้นก็ มีของ gift shop นะครับเยอะทีเดียวครับเป็นห้างเล็กๆแต่ว่าติดแอร์นะครับ แคทวันสาขาราษีไศลนะครับคุณผู้ชม คือบรรยากาศนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ